สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะที่รับชมช่องนี้ที่พักใจสองสี่สองหกอยู่นะคะ วันนี้น้องเองก็จะมาให้แนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ สิบหก วันนี้โอยออก สิบเจ็ด เนาะ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะ ก็ขอให้ปู่ช่วยละกันนะคะ งวดที่แล้วให้ ห้า กับ สาม เนาะแต่ไม่มา ห้าสามสามห้า มา สามศูนย์ ข้างล่าง สาม มาตัวหนึ่งเนาะ งวดนี้ขอพรใหม่ ขอแบบตรงๆเจ๋งๆเนาะ สาธุ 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 ขอบารมีของพ่อปู่พญาศรีสัตนาคานาคราช ประทานพรให้คนที่ดูช่องนี้ที่พักใจ สองสี่สองหก ขอให้มีโชคมีลาภ สองตัวตรงๆเลยเนาะ งวดนี้วันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอสองตัวตรงๆนะคะ ปู่สาธุ ดูกันนะจ๊ะ ว่าปู่จะให้อะไรงวดนี้ คนไปจ้ะ ตัวแรกมาแล้วจะเป็นเลขอะไรจ๊ะ ชุบ อุ้ย เลขสองนะจ๊ะ เลขสองตัวแรก ตัวที่สอง จับใหม่ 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 ตัวที่สอง ดูก่อน ดูก่อน ตัวที่สอง เป็นเลขแปดนะคะ เลขแปดนี่ก็ตรงกับพญานาคเกี้ยวพอดีเนาะ ก็งวดนี้นะคะ ตัวแรกให้สอง ตัวที่สองให้แปด ก็เป็นสองแปดแปดสองเนาะ วันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะ แต่ก็กัน ศูนย์สองสองศูนย์ กับ ศูนย์แปดแปดศูนย์ เอาไว้ด้วยเนาะ กันพลาดเหมือนงวดที่แล้วนะ ก็ถ้าเลขตัวไหนเด่นในงวดนี้ก็จับมาใส่ได้เลยนะคะ แต่ว่าที่ปู่ให้ก็คือเลขสองกับเลขแปดเนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ กับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย งวดวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะจ๊ะ สองแปดแปดสอง บ๊ายบาย